สวยงามมากเลยครับ ดูนะครับ ข้างล่างไม่มีติดก้นหม้อนะครับพลิกขึ้นมาเลยครับ สวยงามมากเลยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่ ในการที่เราประกอบอาชีพหลายๆอย่างเนี่ยนะครับทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าการทำงานใดๆก็ต้องมีอุปสรรคบ้างนะครับ สำหรับอุปสรรคในการของการทำข้าวมันไก่เนี่ยอีกหนึ่งอุปสรรคหนึ่งก็คือไฟฟ้าดับหรือถูกตัดกระแสไฟนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยอาจจะมีลมพัดลมพายุนะครับกิ่งไม้หักไปโดนพาดสายไฟนะครับทำให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยต้องตัดกระแสไฟนะเพื่อที่จะทำการตัดกิ่งไม้ หรือทำการ เชื่อมกระแสไฟนะครับให้กลับมา มีสภาพการใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เราก็ต้องหุงข้าวมันไก่นะครับต้องใช้ไฟฟ้าต้องใช้กระแสไฟพอเราไม่มีกระแสไฟหรือไฟฟ้าเนี่ย เราก็ต้องหุงข้าวแต่ว่าวันนี้ก็จะมาหุงข้าวแบบใช้หม้อแบบนี้นะครับเป็นหม้อธรรมดานะครับเป็นหม้อธรรมดาที่เรา ใช้ทำแกงทั่วไปเนี่ยแหละครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการหุงข้าวเนี่ย โดยที่เราไม่ใช้หม้อไฟฟ้าเนี่ย เราจะหุงข้าวในหม้อแบบนี้ เราจะทำยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเตรียมน้ำก่อน นำน้ำนะครับที่เราจะ หุงข้าวเนี่ยมาใส่หม้อต้มเหมือนเดิมโดยใช้หม้อที่เราจะหุงข้าวนี่แหละครับเอามาต้มน้ำนะครับ เราก็ต้มน้ำเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนแรกอันนี้จุดแก๊สแล้วนะครับต้มน้ำ เราก็ต้มน้ำเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนการหุงก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะ หุงสองกิโลก่อนนะครับกับน้ำมันไก่สามกระบวยนะครับ คือหนึ่งกิโลก็ใส่กระบวยครึ่งนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ ใส่ขิงนะครับลงไปเจียวเหมือนเดิมนะครับเจียวขิงกับกระเทียมก่อน ผัดข้าวกับน้ำมันก่อนครับน้ำมันไก่กระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ใส่ขิงลงไปนะ กระเทียมเหลืองได้ที่แล้วก็ผัดเหมือนเดิมนะครับใส่ลงไป เร่งน้ำให้เดือดนะครับฝั่งโน้น หลังจากนั้นให้ใส่ลงไปในหม้อนี่เลยครับ น้ำเดือดที่เราต้มไปแล้วนะครับ อันนี้เราต้องตวงให้พอดีนะครับเหมือนกับที่เราหุงข้าวโดยปกตินะครับ นะครับ หลังจากนั้นใช้ไฟอ่อนๆนะครับ นี่นะครับใช้ไฟอ่อนๆให้มากเลยนะครับ ยกมาใกล้ๆนะครับมาให้ดูใกล้ๆนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ใช้ไฟแรง เติมเกลือเหมือนเดิมครับ น้ำตาล สิ่งสำคัญเลยนะครับในการที่หุงข้าวแบบนี้เนี่ย ให้เราคิดถึงหม้อไฟฟ้าเป็นหลัก เวลาเราหุงข้าวหม้อไฟฟ้าเนี่ย ระยะเวลาที่หม้อไฟฟ้านะครับที่เราใส่ข้าวลงไปแล้วเนี่ย คือหม้อไฟฟ้าเนี่ยน้ำจะยังไม่เดือดเชียวนะครับ เราสังเกตว่าหม้อไฟฟ้าเนี่ยใช้เวลากี่นาที กว่าข้าวเนี่ยกว่าน้ำจะเดือดนะครับเพราะฉะนั้นเรามาหุงข้าวกับหม้อแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องคำนวณเวลาของ ที่เราหุงเนี่ย ให้ใกล้เคียงกับที่เราหุงหม้อไฟฟ้านะครับ เราต้องปล่อยให้มันเดือดเองค่อยๆเดือดค่อยๆร้อนไปเรื่อยเหมือนกับที่เราใช้หม้อไฟฟ้าเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมครับ ถือว่าเดือดเร็วอยู่นะครับตอนนี้เราก็เอาแก๊สลงเบาไฟลงอีกนิดนะครับให้อ่อนๆมากๆเลยนะครับ ให้อ่อนๆเลยนะครับ ดูนะครับดูไฟกันอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ คือไฟจะอ่อนมากเลยเห็นไหมครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับผม จริงๆแล้วไม่อยากจะตัดช่วงไหนช่วงหนึ่งออกนะครับ อยากจะให้เห็นทุกขั้นตอน แต่ว่าบางท่านอาจจะดูคลิปยาวๆไปแล้วก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็พยายามจะ ให้มันยาวๆนะครับให้เห็นขั้นตอนให้มากที่สุดเลย หลายท่านบอกว่าเม็ดข้าว อ่าเวลาคนแล้วเม็ดข้าวหักนะครับ คือการคนเนี่ยไม่ใช่ว่าคนจนแบบเอาเป็นเอาตายนะครับคือคนให้ข้าวมันเคลื่อนที่นะครับ ตอนนี้ความร้อนเท่าเดิมนะครับแก๊สเราก็เปิดในอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมครับก็อยู่ใน จุดเดิมนะครับไม่ได้เร่งขึ้นไม่ได้เบาลงนะครับก็อยู่ในจุดนี้เลยแก๊สนี่ถึงมันจะเบานะครับแต่ว่ามันให้ความร้อนสูงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งหม้อนี้ก็บางด้วยนะครับสังเกตหม้อด้วย นะครับหม้อเราจะบาง บางยี่ห้อก็อาจจะหนากว่านี้นะครับแต่ว่ายี่ห้อนี้บางมากนะครับเพราะนั้นเปิดแรงไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหุงแบบนี้ต้องใจเย็นนะครับ ข้อดีของการหุงแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเรามีหม้อใบที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเราอยากจะหุงข้าวครั้งเดียวนะครับให้ได้ปริมาณมากๆนะครับเราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเห็นไหมครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนนี้เอาอาจจะเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับเพื่อที่จะให้ความร้อนมันมากขึ้นเพื่อจะเดือดนะครับเร่งขึ้นนิดเดียวนะครับดูนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ฐานเตาไม่ค่อยดีนะ มันไม่พอดีกับก้นหม้อนะครับก็เลยเอียง ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับคือคนให้แห้งเหมือนเราเหมือนเราหุงข้าว มันไก่ปกติเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนะครับอย่าให้ไหม้ติดก้นหม้อ เอาละครับตอนนี้แห้งแล้วนะครับเห็นไหมครับแห้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเร่งไฟอีกนิดนึงนะครับ คือให้เดือดให้ความร้อนมากๆนะครับ ให้เกิดความร้อนมากๆเลยนะครับตอนนี้ แล้วเราก็ปิดแก๊สไว้ก่อนนะครับปิดแก๊สเลย แล้วก็ปิดฝาเลยครับ ขัดฝาหม้อไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้หัวเตาแก๊สอ่านี้นะครับ แล้วก็ ยกเตาขึ้นสูงๆนะครับ เปิดแก๊สอ่อนๆนะครับ เปิดแก๊สอ่อนๆนะครับเพื่อที่จะให้ความร้อนเนี่ย เหมือนเหมือนกับการเราดง ดงหม้อข้าวเราหุงข้าวแบบโบราณนะครับเราจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนกันนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับให้ความร้อนไปก่อนนะครับ ขยับให้ดูนะครับ ก็ใช้ความร้อนอย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดเราเอาตั้งต่ำๆเนี่ยนะครับ ความร้อนมันจะใกล้ คือข้าวเนี่ยน้ำแห้งแล้วเนี่ยโอกาสไหม้จะสูงมากเพราะนั้นเราต้องยกให้ขึ้นสูงๆนะครับเพื่อที่ให้ความร้อนมัน กระจายทั่วๆนะครับจะได้ไม่ไหม้ก้นหม้อด้วยนะครับ หลังจากที่ปิดไฟไปแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานเลยครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาต ขยับก่อนมาทางสว่างสว่างสักหน่อย นี่ครับ ดูนะครับข้าว เม็ดแข็งไหม สวยงามมากเลยครับ ดูนะครับ ข้างล่างไม่มีติดก้นหม้อนะครับพลิกขึ้นมาเลยครับ สวยงามมากเลยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คือถ้าหุงแบบนี้ได้เนี่ย ข้าวเราจะไม่จับตัวกันเป็นปึกเป็นก้อนเหมือนหุงหม้อไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า ก็ต้องใช้ความ ใจเย็นทั้งนิดหนึ่งนะครับที่จะหุงแบบนี้นะครับแต่ว่าข้าวที่ออกมาเนี่ย สวยงามมากเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามมากเลยครับหุงข้าวแบบนี้ แต่บอกแล้วนะครับว่าเราต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ให้เราเข้าใจในการหุงข้าวนะครับคือถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราก็จะทำได้โดยที่เรา เอ่อเขาเรียก มันมันมันเป็นความชำนาญที่เราทำบ่อยๆนะครับ ถ้าเราทำบ่อยเราก็จะเกิดความชำนาญใช่ไหมครับ สวยมากเลยนะครับข้าวโอ้ ไม่ไม่ไม่ครับไม่จับตัวไม่เป็นปึกเป็นก้อนนะครับ เห็นไหมครับ และมิดนุ่มด้วยนะครับนี่ เป็นยังไงครับสำหรับวิธีการหุงข้าวด้วยหม้อธรรมดานะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้หม้อไฟฟ้านะครับ เอาไว้แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเวลาไฟดับนะครับไม่มีกระแสไฟไฟไม่มานะครับต้นไม้หักนะครับ ฝนพายุไฟดับโดยปกติจริงๆเนี่ยส่วนมากเลยนะครับก็คือ เวลาฝนตกทีไรเนี่ยชอบไฟดับทุกทีนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเอาไว้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ